มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
อันนี้เดี๋ยวเอางี้ก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยว เราถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคุณแจม
ครับค่ะ
เดี๋ยวคุณโพสท่าหล่อๆตามรถเนี่ยฮะคุณก็โพสยืนท่าของคุณหลายๆท่าหลายๆแอคเนี่ยค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกล้องส่วนก็ถ่ายรูป เป็นภาพนิ่ง ถ่ายไปเรื่อยจนกว่าผมจะสั่งหยุดถ้าผมไม่สั่งหยุดคุณอย่าหยุดนะโอเค
ได้ครับคุณเต๋
ได้ ลุงเต๋อยู่นู่น
อ้าว
ผมช้าง
ได้ครับ ได้ครับ คุณช้างค่ะ
คุณช้าง
ลุงเต๋
ครับผม
พร้อมไหม
พร้อมตั้งนานแล้วครับ
เดี๋ยวเปิดเพลงเลยลุงเต๋
ได้เลยครับ
ลุงเต๋ต้องรู้ดิครับหน้าที่ลุงเต๋ต้องเปิดเพลง
ขอโทษก็แหมคุณไม่สั่งนี่ครับคุณสั่งผมก็ได้เปิดนี่คุณไม่สั่งผมก็เลยไม่เปิด
ทำไมจะต้องให้ผมเตือนลุงตลอดล่ะ
อ้าวทำไมต้องให้ผมเปิดตลอดล่ะ
มันเป็นงานครับลุง
ก็เป็นงานก็งานไงก็คืองานไง
เข้าที่เดี๋ยวคุณเข้าที่เลยคุณเข้าที่คุณจะอยู่ตรงไหนก่อนจุดไหน
จุดนี้เลยครับหน้ารถ
แล้วคุณก็ไหลเลยไป ไหลว่าไงลุง
อ้าวก็คุณบอกเข้าที่เลยเข้าที่เลย
ที่ลุงอยู่นี่
อ้าวก็ไม่บอก
ลุงเปิดตรงนี้นี่เป็นที่ของนักแสดงเขา
อ๋อแล้วเอาอย่างเพลงเอาอย่าง
เดี๋ยวคุณไหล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 ไปแล้วคุณก็ถ่ายเลยมาลุงเต๋เปิดเพลง
โอเค
บ้ามันสิเป็นไร
อะไร
ลุงเต๋เปิดเพลงอะไรอะ
อ้าวไม่ถูกเหรอ
เปิดผิด
อ้าวแล้วไม่บอกขอโทษ
เปิดใหม่เลยไม่ใช่เพลงนี้
ขอโทษครับขอโทษครับ
เอาอีกแล้วนะลุงเต๋
ไม่ใช่เพลงนี้ อ่ะ
บอกใครลุงบอกใครอะ
บอกไอ้เครื่องนี้
พี่น้องครับดีมากครับพี่น้องครับ เตรียมออกจากงานได้เลย เตรียมออกจากงานได้เลย
อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่เพลงนี้
ผิดอีกแล้ว
ลุงเต๋
ครับโอ้โทษ
มันไม่ใช่เพลงนี้ลุงผิดอีกแล้วนะ
ขอโทษคราวนี้
ผมให้โอกาสลุงอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับคราวนี้ถูก
เข้าที่ครับ
เพลงมา
ดีๆไปได้
แล้วเราจะถ่ายยังไงต่อไปครับ
เดี๋ยวคุณแจ๊บเดินค่อยๆถอย ไปหลังรถ ถอยไปแล้วคุณก็ขึ้นกระบะท้าย แล้วก็ขับไปข้างหน้า อะไรลุง อะไร ลุงเปิดเพลงอะไรเนี่ย อ่ะนี่ผมถ่าย แบบถ่ายภาพนิ่งมาเปิดอะไรธรณีกันแสง
น่าจะดีลุงผมเปิดผิดและไอ้เครื่องนี้วิเศษมาก
พิเศษตรงไหน
ผมยังไม่ปิดเลยมันดับเองด้วย
มันเป็นเพลงสั้นค่ะเวอร์ชัน
ทำไมต้องเปิดธรณีกันแสง
อ้าวก็เห็นว่าแหมชายทะเลแดดเป็นจ้าก็เอาธรณีมากันแสงแล้วเราก็จะได้ร่มเงา
ลุง
ไม่พูด
ถ้าผิดอีกทีผมไล่ลุงออก
อุ้ยเดี๋ยวค่ะคุณช้าง ถ้าไล่ลุงเขาออกแล้วใครจะอยู่เป็นผู้ช่วยเราหรอคะ
นั่นสิ งั้นลุงให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
ได้ครับผมเปิดเพลง
งั้นผมขอแค่หักเงินเดือน
โอ้โหเงินเดือนทุกวันนี้ก็ไม่ได้แล้วหักจนไม่เหลือแล้ว
ลุงไม่ต้องเถียงนะลุงทำงานไปเลย
นี่ผมจะเปิดเพลงที่ถูกด้วยและถูกใจคุณด้วย
อ่ะเตรียมตัวเข้าที่
โอ้อะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวนะอันเนี้ยพี่แจงอันเนี้ยตัวอะไรอ่ะ
ด้อม
ด้อมอะไร
ด้อม
ด้อมคืออะไร
ก็ด้อมนั่นแหละ มาถามด้อมคืออะไร
ด้อมคือแฟนคลับไง
FC ค่ะ FC ค่ะ
พวกเราตามมาเชียร์นะคะพวกเราชอบพี่มากเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะข้างหลังพี่อ่ะโทษนะคะ หลบเลยค่ะถอยนะคะอันเนี้ย สวยมากเลยอะค่ะแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับใหม่ Isuzu D-Max Highlander 4 ประตูเหนือลิมิตพิชิตโลกปลดล็อกนิยามใหม่แห่งปิกอัพกับสุดยอดยนตรกรรมระดับ top class จาก Isuzu
ดีมากเลยอะก่อนอยากจะรู้จุดเด็ดข้างหลังนิ่งๆหน่อยได้ไหมคะ รบกวนสมาธิมากเลย
ด้อมค่ะด้อม
ด้อมอะไรอะคิงคองอะข้างหลังอะ
ด้อมจมูกบาน
พี่แจมค่ะ คันนี้มันมีจุดเด่นอะไรบ้าง
ล้ำกว่าเดิมด้วยเทคโนโลยี Isuzu Ultimate Entertainment หน้าจอระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้ว ใช้งานง่าย รองรับระบบ Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay นอกจากนี้หน้าจอทำงานแบบ Multitasking System เชื่อมต่อข้อมูลกับ Integrated MID แสดงผลได้หลากหลายฟังก์ชันเลย
ชอบพี่อธิบายอะฟังแล้วเพลินมากเลยอะค่ะ ชอบมากเลยอะเดี๋ยวเอาไว้สองคันเลย
เฮ้ย ยังไม่หมดปลดล็อกประสบการณ์การขับขี่แบบใหม่ที่ใครก็ให้ไม่ได้หรูล้ำ สะท้อนความเป็นผู้นำในตัวคุณ ดีไซน์ใหม่หมด ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจรดสเกิร์ตล่าง รวมถึงดีไซน์ใหม่ทั้งฝาท้ายและชุดไฟท้าย ลงตัวทุกมิติ
เป๊ะมากหูอยากจะผ่าหัวเลย
อย่าทำร้ายนักแสดงนะคะเกรงใจผู้จัดการด้วย
ไปทำพี่แจมได้ยังไงอะ
จำแม่นเลยชอบเดี๋ยวซื้อสองคัน ให้พี่แจมคันหนึ่งหนูคันหนึ่งจะได้นั่งคนละคัน
หนูไปด้วยนะ
แล้วโอเคครับเมื่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายต่อ
ใช่เดี๋ยวซับ
ขอเชิญแฟนด้อมไปนั่งรอ
แฟนด้อมไปนั่งนู้นเลยค่ะ
หนูไปรอตรงนั้นได้ไหมคะ
ไปรอ
หนูอยากเล่นทรายอ่ะ
ไปเล่นทรายเลยค่ะ
เดี๋ยวนะลูกทลาวายุไปเล่นทราย
เฮ้ยแกมาเล่นทราย
ไป
นี่ก่อทรายกัน นี่เล่นทรายแก ก่อเจดีย์และเจดีย์ทรายตายแล้ว ช่วง ร้านมหาสนุก
สวยมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เธอนี่ใช่อีซูซุที่เขาบอกว่าเหนือลิมิตพิชิตโลกหรือเปล่า
ใช่แล้วครับ ถูกต้องเลยครับเจ๊ใหม่ Isuzu D-Max ปิกอัพ 4 ประตู เหนือลิมิตพิชิตโลก ปลดล็อกนิยามใหม่แห่งปิกอัพกับสุดยอดยนตรกรรมระดับ top class จาก Isuzu ครับ
บอกเลยสวยจับใจมาก
แน่นอนครับ กระจังหน้าแบบ 3 Dimension ดุดันสะกดทุกสายตากับ Silky Silver และ Dark Grey ครับผม
ครับผม ไฟหน้าดีไซน์เอกลักษณ์ใหม่แห่งความโฉบเฉี่ยว Isuzu Vision by LED พร้อม Multifunctional Daylight ทำหน้าที่ทั้ง Daylight ไฟหรี่และไฟเลี้ยวครับ
ครับผม
ไฟท้ายแบบ Triple Armor LED สัญลักษณ์ใหม่แห่งความโดดเด่น ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ดีไซน์แบบ Turbine Spiral
และขนาด 17 นิ้วดีไซน์แบบ Aero School โฉบเฉี่ยวทันสมัย Air Curtain ที่กันชนหน้าครับ นวัตกรรม Aerodynamic ลดแรงต้านอากาศแบบฉบับรถสปอร์ตหรูครับ
ว้าว
และยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ครับผม ด้วย 3D Imaging Stereo Camera ที่มีมุมมองกว้างและแม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคันครับผม
โอ้โห present ดีมาก อยากจะผ่าหัวดูเหลือเกิน
พามาดูทำไมอ่ะ มีแต่อีซูซุค่ะ
นี่ความจำแม่นมากต้องบอกสวยสมมงไม่มีที่ติเลย สนใจจองเลยจ้ะ
เชิญนั่งมาเจ๊
แฟนด้อมตัวจริงของอีซูซุอยู่แล้ว
ระหว่างรอเนี่ยอยากจะดื่มเครื่องดื่มอะไรไหมครับ
ไอ้มีบริการเหรอ
มีครับ
เจ๊ขอไวน์
ไวน์อุ้ย ไวน์แดงหมดครับ
ไม่ใช่
ไวน์อะไรฮะ
ไวๆสักถ้วย
หิวแล้วครับผมจะจัดให้แล้วครับผมแต่ระหว่างรอ
อะไรอ่ะ
ช่วยหยอดหน่อยนะครับผม ช่วยใส่กระถางหน่อยนะฮะ
กระถิน
ก็จะซื้อกระถางไปใส่กระถินไง
โทษทีพอดีนับถือคริสต์ อ้าว ไม่มีอะไรต่อ
ไม่มีแล้วครับผมนับถือพุทธ
ไม่สร้างโบสถ์สร้างอะไรหน่อยเหรอวะ เพื่อนเจ๊ป่ะครับเนี่ย สร้างโบสถ์อะไรป่ะเมื่อกี้
ไม่
ทุกที่
ทุกที่คือรันเวย์
เจ๊กุ้งกิ่มกุ้งกิ่มอะไรอ่ะเจ๊
ไม่อยากรู้จักมันเลย ทำไมต้องเต้นมาก็เดินไปเลยก็ได้
ชมพู่ เจอก็ดีหนูนะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังแต่ไม่รู้พี่จะเชื่อหรือเปล่า
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ดีเหนื่อย เชื่อหน่อยอยากจะเล่า
ก็เล่ามาเลยไม่ต้องถาม
นั่งไปเรื่อยๆนะคะรถออกจากอยุธยานะคะ
อยุธยา
เชื่อไหมสักพักเนี่ยคนหลับทั้งรถ มันก็มีกลิ่นเหม็นๆเน่าๆคลุ้งเต็มรถเลยค่ะ
ตายแล้วกลิ่นอะไรอ่ะ
หนูตด แต่ว่าแต่นะคะแต่ช้าแต่ค่ะ
ไม่ต้องแต่ช้าแต่เดี๋ยวก็แห่ยายมา
พอรถไปสักพักนะคะ พอคนหลับหนูก็เริ่มหลับ มีลมค่ะ พัดเอ้ยผ่านซอกคอหนูเย็นวาบเย็นวาบ พอหนูหลับตาไปดูรู้เลยว่า จะเข้าสิง
ชัดเลยผีจะเข้าสิง
รถจะเข้าสิงห์บุรี แล้วก็ไปชัยนาทแล้วก็เข้านครสวรรค์ต่อเลย
ลำปางแล้วก็เชียงใหม่ถึงจุดหมายปลายทาง
ค่ะ
อะไรเนี่ย ผีมันโผล่มาตอนไหนเรารออยู่ จองรถต่อดีกว่า
กำลังจองรถเหรอ
ใช่
พอดีเลยงั้นเอามา5 คันเลย
โอ้ย5 คัน
รถนะสิ
ใช่
ที่พูดจองรถจริงๆเหรอ
ใช่
ไม่ได้มีมุกล่มช้อนอะไร5 คัน
ไม่มีหรอกค่ะเดี๋ยวมันจะขำเดี๋ยวมันจะตลก
เอาให้ตลกจะดีกว่า
ตั้งแต่สิงห์บุรีนะแก
ตั้งแต่ตดแล้วนะ
โอ้ยจองรถจริง
ๆนี่แล้วมาคุยข้างหลังนี่
แทนเล่นทรายกัน
ปิดเดี๋ยวนี้เถอะนั่งก่อน
เลิศ เลิศค่ะ
เดี๋ยวเธอรอตรงนู้นเลยนะครับไม่งั้นก็นั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะ
ด้อมนิ่งๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายงานค่ะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวซับหน้านิดนึงนะคะ
แจมเดี๋ยวเหมือนเดิมเหมือนเดิม นะ
ไม่ต้องครับ ซับตัวเองเลย
เอาจะซับหน้าให้ก็ไม่เอา
เราเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับไปเอาได้เข้าที่เลยอ่ะส่วนพร้อมลุงเต๋พร้อมไหม
พร้อมครับ
เปิดเพลงมาเลย
อะไรอ่ะคิงอะไรลื่น
เดี๋ยวลื่น ทำไมชุดเขายาวจังเลยอ่ะ
งานนี้ข้าจะฟันให้สะพายเร่งบัดเดียวนี้
สะพายเป้ไม่ได้
โอ้ยใครอ่ะ พี่ลี่
เล็ก
ฮะ
เล็ก
พี่เล็กอ่ะ ลุงเต๋
อะไรครับเนี่ย
ครับผมรู้ตัวว่าผมเองเปิดผิดเพลงอีกแล้วครับ
ผมจะไม่พูดอะไรแล้วนะลุงเต๋
เอาละแต่คราวนี้ผมจะเปิดถูกเพลงและเป็นเพลงที่คุณจะต้องถูกใจด้วย
เอาถูกใจสักทีเถอะ
เอาถูกใจนะ
ครับ
เพลงถูกใจ
7 โมงไม่เอาไม่เอา
ลุงเต๋ ผมจะเพิ่มเงินเดือนให้ลุงเต๋
อ้าว
อ้าว
เพลงนี้มันเหมาะมาก เพราะว่าขี่อีซูซุไปหาคนไกล
เดี๋ยวผมว่าเพลงนี้ไม่น่าจะเข้าอะไรกับที่เราถ่ายเลยนะ
ไม่เข้าได้ยังไงเพราะชายทะเลนี่เหมาะมากเราขี่อีซูซุนี่ไปหาคนไกลที่เราคิดถึงอยู่
ขี่มาทะเลด้วย
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่ต้องทนเจ็บอย่างนี้เจ็บอย่างแรงที่ปัตตานีไปไกล
โอ้ไปไกลด้วย
ลูกน้องคนดีเชื่อเชื่อนหัวใจ
ไปปัตตานีด้วย
ดูภูมิใจกับเพลงตัวเองมาก
ใช่
ชอบจัง
คุณเอาอันนี้เอาเพลงเมื่อกี้นี่ตรงนี้
จะเอาอีกเหรอครับ
เอาครับให้เป็นรอยแผลแล้วก็รอยแผลพี่รอยแผลอยู่กับทะเล ลืมท้องเลลืมแล้วอวนไถทอดทิ้งพี่ไปนานลา
โอ้ย
เอานี้
บอกเขาสั้นๆก็พอจะมาบอกเนื้อ
จะจบเพลง
ถ่าย
เอาเพลงมาลุง
โอเคป่ะ
กดค่ะลุงเต๋
เปิด พอคัด
พอแล้ว
อะไรได้
หยุดเพลง
หยุดเลยผมลืมไปว่าคุณฟิล์มที่เรานัดเขากี่โมงเขาแต่งตัวพร้อมยังให้มาเป็นคู่จิ้น
คู่จิ้นฟิล์มแจม
ฟิล์ม
มาแล้วจ้า
เฮ้ย ใครอะ
พี่ฟิล์มไง คู่จิ้นกับพี่แจมไง
อ๋อเหรอ
โทษนะคะ
สวยเลย
พี่ฟิล์ม
มาแล้ว
นี่แหละ นี่แหละครับนี่แหละครับฟิล์มเอ็กซเรย์
ทำไมคุณตกใจอะไรครับ
การจะมาเล่นฟิล์มเอ็กซเรย์พูดซะแล้วไม่เล่นแล้วค่ะ
นี่มาคุยกันก่อนสิจ้า
ทำไมตกใจทำไมครับ
ฟิล์มไหนอ่ะ ฟิล์มแจมอ่ะ
อันนี้ฟิล์มเก่า
คุณคะอย่าตกใจคุณควีมอ่ะก็แพ้น้ำมนต์ค่ะไม่ใช่ค่ะก็แพ้เครื่องสำอางค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เน่า แป๊บเดียวเดี๋ยวก็คืนกลับมาแบบโลกค่ะ
ไม่ใช้เชอแตมอ่ะ
ถ้าใช้เชอแตมหน้าก็จะดี
ก็นี่แหละครับที่ใช้เชอแตม
ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ในเมื่อมาแล้วงั้นมานี่เดี๋ยวก่อนจะถ่ายเรามาซ้อมกันก่อนดีกว่า
ถ่ายไหม
ใช่ค่ะ
ซ้อมก่อนเหรอครับ
ซ้อมก่อน
ได้ครับ
มันเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเขาเรียกว่า warm ร่างกาย โอ้วันนี้เราต้องถ่ายกันทั้งวันเลย
ทำอะไรคะ
ต้องใช้ดนตรีด้วยป่ะครับ
ดนตรีไม่ต้องแล้วครับลุงเต๋ไม่ต้องแล้วครับ
อ๋อมาเข้าแถวเลย
ยังไงครับ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
อ๋อได้ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เธอทำอะไรอ่ะ
ป่าเขาไม่ได้ทำอะไรก็นั่งดูนะคะ
เดี๋ยวเธอมาอยู่ตรงนี้ด้วย
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อยากให้คุณมาร่วมสนุกด้วยแฟนดอม
นั่งดูก่อนได้ค่ะ
อันนั้นนั่งดูอยู่นู้นนะ เอาแบบ warm ร่างกายด้วยเสียงเพลง
ได้
ตัวสอง
ร้องด้วยเต้นด้วยร้องด้วยเต้นด้วยนะจะได้แบบเป็นการออกกำลังกาย warm มันจะได้ไม่เหนื่อย
เพลงไปด้วยใช่ไหมครับ
มันจะได้ไม่เหนื่อยกับการทำงานพร้อมไหมเอาเป็นเพลงแบบสามช่า
สามช่า
คุณชอบเพลงอะไร
เพลงวิ่งว่าวค่ะ
วิ่งว่าวร้องยังไง
ไม่เหนื่อยเหรอ
มันเหนื่อยยังไงอะ
วิ่งไปไปอ่ะ
ก็วิ่งไปพูดไปไงคะ
ระวังสะดุดเชือกมันจะขาด
ร้องไง
ดนตรีมาไหมคะ
ดนตรีมา
เต้นด้วยเหรอคะ
เต้นด้วย
อุ้ยมันสุดยอดแหมสเต็ปเยี่ยมเลยไม่ทำเยี่ยมเลยอหอย
เดี๋ยวเฮ้ยไอ้กั้วพอแล้ว
เออเหมือนจากัวเลยอ่ะ
ไอ้จากัวพอแล้ว
ชื่ออะไรนะ
จากัว
ไอ้กั้วไอ้กั้ว
นี่
หลาน
เพลงอะไร
เพลงวิ่งว่าวค่ะ
ร้องแล้วเต้นด้วย
ได้ค่ะดนตรีมาค่ะ
ฮะ
เลตูมไป
แป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยเมื่อกี้เละมากเลยเมื่อกี้เนี่ย หวังอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เขาเพิ่งมากับเรา
แต่เขาเล่นดีเขาเล่นดี
เพิ่งมากับเรา
เออเละเละเลย
มา
เลตูมเปลาลาเลตูมเปลาลาเลตูมเป ใจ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 
ใจของคุณเพลงอะไร
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินค่ะ
ชื่อเพลง
แตงเถาตาย
ดนตรี
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินลาพหลโยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าหวานนางลานแพงลอยปากนิดจมูกลอยนางร้อยพวงมาลัย
นี่ของคุณเพลงอะไร
ดองครับ
ดองมา
ดอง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 
เยี่ยม
โทษนะคะเพลงนี้อย่าร้องเสียงดังได้ไหม
ทำไมอะครับ
คุณฟิล์มผวาดินุจะเขาไปดอง
เลตูมเปลาลาเลตูมเปลาลาเลตูมเป ใจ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 
ใจของคุณเพลงอะไร
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินค่ะ
ชื่อเพลง
แตงเถาตาย
ดนตรี
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินลาพหลโยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าหวานนางร้านแพงลอยปากนิดจมูกลอยนางร้อยพวงมาลัย
นี่ของคุณเพลงอะไร
ดองครับ
ดองมา
ดอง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 
เยี่ยม
โทษนะคะเพลงนี้อย่าร้องเสียงดังได้ไหม
ทำไมอะครับ
คุณฟิล์มผวาดินุจะเขาไปดอง
ยังเลยครับยังไม่ต้องดองไม่ใช่มะม่วง
ม่วงเบา
ม่วงดอง
ม่วงมาคุณ
แช่อิ่มค่ะ ก็เขาดองมาแล้วดิฉันแช่อิ่ม
เพลงอะไร
อ๋อเลิกแล้วค่ะ
ของใคร
อาภพรนครปฐมค่ะ
นครสวรรค์ชื่อเพลง
เลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เอายังหรอกค่ะไม่คิดไม่หรอกค่ะ เลิกแล้วค่ะ
ก็น่าเลิกหรอกแบบนี้
ทำไมล่ะคะ
คุณน่ะรุนแรงเหลือเกิน
ไม่เปลี่ยนท่า
ของคุณ
เลเก้สกาครับ
ร้องยังไง
เฮ้ยนี่มันเพลง
เฮ้ยจะไม่รู้ไหมล่ะ
เนื้อเพลงชื่อเพลงมันเฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
ไหนร้อง
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้มันมาจากไหน
แล้วก็ไม่รู้ใครเอา
คนเข้ามา
ไม่เหรอ ไม่มีไมค์เดี๋ยวผมเอานี่นะครับ
เฮ้ย ตาย
จ่อไปที่ใครคนนั้นร้องเพลงของตัวเองนะครับ
เอามาซับหน้าครับ
ไม่ใช่ไมค์ไง
จะไปหน่อย
ไมค์
ได้ครับ
มาดนตรีมา
หน้าหนังหน้า
เลตูมเปลาลาเลตูมเปลาลาเลตูมเป
แต่ตั้งแต่ลังสิตไปจนติดบางอินนะพหลโยธินมีของกินไม่น้อย
ดอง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 
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดไม่ใหม่หรอกค่ะ
นี่มันเพลงอะไร ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนก็ไม่รู้ได้ว่าใครเป็นคนเอาเข้ามา
ดอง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 
ตั้งแต่ลังสิตไปจนติดไปอินลาพหลโยธิน
ดอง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 
อะไรอะไรอะฮะ
อะไรเฮ้ยไม่ ไอเราก็คิดว่านิ่ม ทิ่มไปเสียงดังตัก
ไม่จ่วยเลย
ดอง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 
มันน้อยจะคนละมุก เอาคนละมุก
ลุงไปเปิดเพลง
ลุงอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไหม
นั่งก่อนสิไม่มีใครนั่งเลย
ให้คุณนัทเราก่อน
ใครโยนมาวะ
โอ้ย
ใครโยนตุ๊กแก
ผมเองครับ
ใคร เขาเพิ่งเปิดรายการรีบโยนมาทำไมอ่ะก็รู้เนี่ย
ไม่ตั้งสติ
แล้วคุณเขา โพดเขากลัวตุ๊กแก โยนมา
โอ้ยกระโพดจะโดดเข้าสิงห์บุรีอยู่แล้ว
ทำงานเป็นเคยทำงานที่ไหนมาวะ
โอ้ยเคย
เป็นงานปะเนี่ย
เป็นครับเป็นครับ เขาบอกให้ผมโยนผมก็โยนครับ
เชื่อเขาเหรออย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบ
ตบเลยอย่ายักตบเลยตบเลย
ใจเย็นพี่
เฮ้ย
เฮ้ย